ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมก็มาพบกับทุกท่านกับตัวคำถามใหม่ๆนะครับ หลายๆท่านก็ถามผมเกี่ยวกับเรื่องของ tv digital สำหรับในรถยนต์เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยสามารถจะรับได้กี่ช่องนะครับ แล้วก็คุณภาพการรับเป็นยังไงบ้าง ผมก็จะมา test ให้ดูนะครับ มาดูกันนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Tesco Lotus นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าที่นี่เองเนี่ย จะรับได้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เนี่ยนะฮะเราก็มา test ตัว tv digital กัน เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Loxley นะครับว่า เป็นผู้นำเรื่อง tv digital ติดรถยนต์นะครับ เรามาลอง test ดูนะครับ ในตอนนี้เราจะ test กันที่ช่อง1นะครับ ช่อง1ก็คือช่อง5นะ สำหรับในช่อง5ก็สามารถใช้ได้ดีนะครับ
ด้วยนะครับผม ด้านหลังนะครับไฟท้ายเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับเป็นโมเดลใหม่แล้วนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิม
ช่องที่1 ชื่อช่อง 5นะครับ สำหรับในตัวของช่องแรกที่เรา test เนี่ยฮะก็คือเป็นช่อง5นะครับ เป็นช่อง1ของกองทัพบกนะฮะ สำหรับในช่องที่2เนี่ยนะครับที่เรา test ก็คือ ที่ติดตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่อง Thai PBS นะครับเป็นช่อง3นะครับเป็นช่องที่สสช.นะครับ Thai PBS เป็นเจ้าของนะฮะส่วนช่องที่ติดช่องต่อไปก็คือช่องเบอร์10นะครับ เป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะครับ เป็นช่องเบอร์นี้นะฮะ แล้วก็สำหรับในช่องถัดไปก็คือช่อง NBT นะครับช่อง16นะครับสำหรับในช่อง16เนี่ยนะครับก็เป็นของ บริษัทไทยนิวเน็ตเวิร์กนะครับ ไทยนิวเน็ตเวิร์ก นะครับตอนนี้ก็ในช่องก็ชื่อว่า TNN 16นะครับ นะฮะแล้วก็สำหรับในช่องถัดไปเนี่ย ก็จะเป็นช่อง18นะครับ ของ New TV นะครับบริษัท DN Broadcast นะฮะช่องนี้ แล้วก็ในช่องถัดไปเนี่ย นะครับก็คือช่อง 22 ช่อง 22เนี่ยก็เป็นช่องของ Nation นะครับ NBC Next Vision นะฮะเป็นเจ้าของ แล้วก็ในช่องถัดไปเนี่ยครับก็คือช่อง 23 เป็นช่อง workpoint TV นะครับ Thai Broadcasting นะฮะ ก็เป็นช่องนี้นะครับแล้วก็ สำหรับในช่องถัดไปเนี่ยก็คือช่อง 24 นะฮะ True 4U Station นะครับ แล้วก็ในช่องถัดไปนะฮะก็ยังอยู่ก็เป็น GMM 25 นะครับเป็นของ GMM Channel ช่องต่อไปก็คือช่อง 27 นะครับ เป็นช่อง 8 นะฮะ ก็เป็น RS Television คือช่องของบริษัท RS นี่เองนะฮะ แล้วก็ในช่องถัดไป ก็คือช่อง 29 Mono 29 นะครับ ชื่อบริษัท Mono Broadcast นะฮะ เป็นเจ้าของ แล้วก็ในช่องถัดไปก็จะเป็นช่อง 30 นะครับ เป็นของอสมท ซึ่งเราเรียกว่า MCOT HD นะฮะ ของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ในช่องถัดไปก็คือช่อง 31 นะครับ เป็นช่องวัน นะครับ ช่องวันเนี่ยก็คือเป็นช่องของบริษัท GMM 1 TV นะครับ แล้วก็ในช่องถัดไปนะฮะ ก็คือช่อง 32 คือช่องไทยรัฐทีวีนะครับ Triple V Broadcast แล้วก็ในช่องถัดไปก็คือช่อง 33 นะครับ เป็นช่อง 3 HD นะครับ ก็ของ BEC Multimedia นะครับ ช่องนี้ แล้วก็ในช่องถัดไปก็คือช่อง 34 Amarin TV ครับ ของอมรินทร์เทเลวิชันนะฮะ แล้วก็ช่อง 35 นะครับ เป็นของ ช่อง 7 HD นะครับ ของกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดครับ สำหรับท่านต่อไปก็คือช่อง 36 นะครับ เป็นช่องของ PPTV นะฮะ Bangkok Media and Broadcasting นะฮะ ก็คือมีช่องดังต่อไปนี้ครับ ครับ แล้วก็สำหรับในตัว tv digital ในรถยนต์เนี่ยนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นที่พึงพอใจด้วยระบบการส่งที่ค่อนข้างทันสมัย และตอนนี้ก็เหลือแต่ช่องที่เป็นหลักๆนะครับ ในช่องพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องที่ค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่ดีมาก นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับใช้ในเพื่อความบันเทิงในรถยนต์ ไม่ว่าเราจะขับรถด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสำหรับท่านที่สนใจพวกตัว tv digital สำหรับในรถยนต์นะครับ สามารถติดต่อมาที่ P1 ของเรานะครับ 029323485 08452433 ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ www.carpromarket.com นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @pone นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็เพื่อจะติดตามผลงานใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนครับกับ tv digital ติดรถยนต์ Loxley ครับ บ๊ายบายครับ